เกลียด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 ทุกครั้งที่เหลือสองตี้สุดท้ายกูจะรู้สึกขนลุก หวาดกลัว
ขี้
สั่นกลัว
ไม่กูไม่ขนลุกแต่กูจะหัวใจเต้นเคยเป็นปะ
หนึ่ง
ปกติมึงหัวใจไม่เต้นเหรอ
ไม่เต้นมันจะเต้น
ตายแล้วพี่คือตายแล้ว
เฮ้ย
มีคนบ้าเหรอ
ไม่แน่นอน ใช่ไหม
ว้า
เงียบกริบ
ฮอลเลซ่อนใครอ่ะ
ฮอริซอนไม่ใช่เรา
เอ้า เอ้า
ใครคือฮอริซอน
นี่ไง
นี่ไงอยู่หลังพี่เอ้ากูโดนลูกตายเลย แม่แม่เย็ดมันขึ้นไปได้ไง อยู่ข้างฝั่ง
อยู่ไหนอยู่เนี่ย
งั้นผมช่วยให้ก่อน เอาโอเค
ชุบไหม
กำลังวิ่งไป
เขายิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว้าว
อ้ารอด้วย
Jump pad here slide and get in
สุดท้ายเอ็ดเกตอินว่ะไปแล้ว พี่มา
ยังไง
เอ้ยพี่มา น็อก <laughs> ตาย
มีตัวนึงโลมากเลยวันนั้น
พี่มาอีกพี่มา มันเข้าบ้าน เข้าบ้านแสน
ข้างหลังพี่ น็อก
เข้าบ้านแสนรัก
กำลังไปในบ้านแต่รัก
ชั้นสองชั้นสอง
มันตีใส่พี่ว่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ตีพังนะตีพัง
เรียบร้อย
ตายหมดเหรอหลอมหลอม
ไว้แล้วล่ะ
มาหลังแล้วทุกอย่าง
ไว้ไร
เอฟเฟกต์
เอายิงกูทำไมล่ะเย็บแม่ม
เฮ้ยมาอีกมาอีกมาอีก
กูถามจริง
ทำหน้าหนุ่มๆทำหน้าหนุ่ม
กระสุนกูไม่มีกูถามจริงกูขอก่อนได้เปล่า ให้ให้โอกาสกูหน่อยได้เปล่า
ทำหน้าหนุ่มทำหน้าหนุ่มกูหลบทั้งหัวในชีวิตจริง
ต่อฟ้า
ว้าว
มีสามที่มีอีกสองที่มีอีกที่หนึ่ง
อีกตีหนึ่งยิงไกลมาก
ก็แตก
ยิงแบบไกลมาก
เราเราดันพร้อมกันได้นะพี่เข้าไปพร้อมกันเลยได้นะผมมี jump pad
ได้ได้ได้
ครับหนึ่งสองไป
It was at this moment that he
Nick
knew. He fucked up.
ๆ
Alisym Alisym
<laughs> โอ้โห